ก็คือวันนี้ทำให้พวกพี่ๆค่ะ เพราะว่าถือว่า ขวัญโตขึ้นมาอีก step หนึ่งแล้วว่าเราก็เรียนจบแล้วปริญญาโทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ พี่ๆอย่างที่มางานเนี้ยพี่เขาก็แบบว่าขวัญแบบ อีก step หนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างพี่เจี๊ยบเขาก็จะเห็นขวัญตั้งแต่ขวัญผูกคอซองผูกแบบว่าแบบจูงมือจากอะไรที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอคุณแม่หรือเปล่าฮะ
ก็ไปด้วยกันค่ะเรื่องชูโตมันก็ไม่ได้โป๊อะไรมากแต่ว่าคือโป๊มากกว่าปกติที่พี่เคยเห็นขวัญมาอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้โป๊ถึงขนาดที่แบบอนาจารหรืออะไรเงี้ย
รู้สึกชินไหม
ชินไหมก็ไม่ชินนะขวัญว่าคือเราใส่แล้วเราทำงานดีกว่าเราไปใส่เที่ยวหรือว่าไปใส่อะไรที่มันไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเราก็ตั้งใจทำงานมาแล้วก็แต่งหน้าแต่งตัวทำผมมาให้มันดูดีให้มันเหมาะกับตัวเราใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งใจจะแบบงานนี้แหละจะไปทางเซ็กซี่เลย
เซ็กซี่ขวัญก็เซ็กซี่ได้ประมาณนี้ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างมากที่สุดของขวัญก็คือประมาณนี้แต่ว่าจะให้ขวัญถ่ายบิกินี่หรืออะไรอย่างเงี้ยขวัญก็คงแบบ ก็ขวัญก็ว่าเยอะไปค่ะ
อย่างโตขึ้นมาอีก
ถึงขนาด
step หนึ่งอย่างนี้มีใครติดต่อมายังคะเรื่องงานเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
งานเซ็กซี่ก็รับค่ะแต่ขวัญก็ไม่ได้รับถึงขนาดที่แบบรับแบบว่าสวยงามของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเซ็กซี่ทั่วไปแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าท่าพิสดารหรือแบบว่า แบบชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทางผู้ใหญ่ทางช่องมีแบบว่า feedback กลับมาถึงเราไหมว่าอยากให้แบบเซ็กซี่อะไรอย่างงี้ไหม
เปลี่ยนลุค
ก็ขวัญว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามพัฒนาการของตัวเองอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็มันเป็นไปโดยตามช่วงอายุอะค่ะอย่างถ้าเกิดจะให้ขวัญอยู่ปีหนึ่งแล้วให้ขวัญลุกขึ้นมาแต่งตัวแบบนี้ขวัญว่าก็คงแบบไม่น่ารักเท่าไหร่ก็คงดูไม่ดีอะค่ะ
อืม
เร็วๆนี้จะมีให้เห็นบ้างไหมคะแบบพวกงานถ่ายเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
เซ็กซี่ก็เห็นขวัญได้ทั่วไปค่ะตามงานแล้วก็หนังสือบ้างแล้วก็ละครบ้างค่ะ
แต่ไม่มี
แต่ละครนี่ไม่ค่อยมีขวัญเซ็กซี่นะจะมีแต่พี่อ๋อมเซ็กซี่
แล้วอย่างนี้มันจะพ่วงเกี่ยวกับเรื่อง love scene หรืออะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะขวัญในเมื่อเราก็โตมาอีก step หนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
love scene ก็มีค่ะก็เป็นเรื่องปกติคนเห็นทุกเรื่องก็ต้องมี love scene ตลอดแหละค่ะ
มัน
อาจจะแบบดูเดือดขึ้นหรือเปล่า
มาก หรือว่ามันอาจจะดูเดือด
ดูเดือดขึ้น
ดูเดือดขึ้นก็แล้วแต่บทอ๋อแต่คือไม่จริงอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อ
ถามตรงๆสิ
คือยังไงก็ไม่ขอ
ไม่
จูบ
ขอ
ไม่ค่ะขวัญว่า เราทำงานคือเรามอบความสุขให้คนดูอะค่ะขวัญว่าความสุขของคนดูคือเขาก็มีหลายอย่างมีหลายอรรถรสอย่างเงี้ยเขาก็คงไม่ได้อยู่ที่แบบริมฝีปากหรือว่าอยู่ที่แบบการแลกอวัยวะกันอะไรอย่างเงี้ย
มีผู้ใหญ่
โอ้ย
มีแบบผู้กำกับเคยขอให้จูบจริงอย่างนี้บ้างไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะก็คือขวัญว่าธรรมดาคือการทำงานของแต่ละหน้าที่อะค่ะเขาก็อยากออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยคือพี่ๆผู้กำกับเขาก็อยากให้ทำงานออกมาง่ายแบบไม่อยากมีปัญหาเรื่องมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างตัวขวัญก็เราทำหน้าที่เป็นนักแสดงด้วยแล้วเราก็ หน้าที่ของเราก็คือเป็นผู้หญิงด้วยต่อไปเราก็ต้องมีหน้าที่เป็นภรรยาใช่ไหมต่อไปเราจะให้แบบ ภรรยาเรามานั่งจูบผู้ชาย30กว่าคนผู้ชายทุกเรื่องที่เราถ่ายละครมาก็คงดูไม่น่ารักเท่าไหร่พ่อแม่หรือ
จบ
พ่อเขาจะไปแล้วแต่เขามองลงมาเขาก็คงดูไม่ดีเลยเขาก็คงเป็นห่วงอะค่ะ
ก็คงยืนยันว่าจะไม่จูบจริงเลย ขอเป็นแบบหลอกเนาะ
ไม่
ก็ต้องแบบใช้มุมกล้องตลอดเลย
แค่ขวัญว่า เพราะว่าตอนนี้คือโอ้ทีมงานของเราเก่งมากค่ะมีความสามารถคือมันมีเทคนิคตั้งหลายอย่างค่ะไม่จำเป็นต้องค่ะ
อ่าฮะ
อันนี้รวมถึงพี่อาร์ด้วยหรือเปล่าขวัญแบบไม่อยากให้แบบมีฉากจูบยก
อ๋อไม่ค่ะคืออยู่ที่หัวใจขวัญเองกับสมองขวัญอะ
เราไม่ได้มาแบบเกี่ยวข้องไม่ได้ห้ามอะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่ค่ะคือขวัญเป็นขวัญว่าขวัญแบบมาแบบนี้มาเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ค่ะเพราะว่า คุณพ่อคุณแม่เขาก็ไม่ได้บอกขวัญนะว่าแบบห้ามหรืออย่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นการเหมือนบ่มอะบ่มใส่มาว่าผู้หญิงควรจะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าปีหนึ่งขวัญมาใส่ชุดแบบนี้ขวัญว่าก็คงไม่แบบไม่ผ่านแน่
เหมือนไม่ผ่านเกณฑ์
อันนี้คือ
กว่าอะไรอย่างนี้
อันนี้คุณแม่ก็ยังไม่ค่อยโอเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าคุณแม่ก็แบบว่าถือว่าทำงานเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลว่าก่อนจะใส่ชุดนี้คุณแม่ต้องสกรีนก่อนใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ค่ะคุณแม่ไม่แต่ว่าก็คือไปดูด้วยกันค่ะแล้วพี่ก็บอกว่า ก็พี่ๆหลายคนแล้วก็แม่ก็ทนแรงอยู่ไม่ไหว
แต่ด้วยระยะเวลาที่แบบว่าเราเหมือนบรรลุการเรียนการอะไรอย่างนี้ทุกอย่างแล้วก็เลยแบบอนุญาตไปอัตโนมัตินะครับ
ค่ะ ค่ะก็คือเป็นไปโดยธรรมชาติของช่วงวัยอายุอะค่ะถ้าเกิดว่าเราเด็กแล้วเราพยายามทำตัวโตเป็นสาวมันก็
แก่แดด
ใช่มันก็เกินไป
อืม
ถามถึงเรื่องเรียนหน่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเห็น
ก็ยากค่ะก็สบายก็สบายยากก็ยาก ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงดีงงอยู่
เกือบหรือยังถึงไหนแล้วคะ
ก็ตอนนี้คือเสร็จสิ้นการเรียนแล้วค่ะก็เหลือแต่สอบ comprehensive ก็คือวัดความรู้ค่ะว่าที่ผ่านมาเราเรียนปริญญาโททั้งหมดเนี่ยเราผ่านเกณฑ์ไหมซึ่งอันนี้หนักกว่าสอบธรรมดาอีกอะ
เรียกว่าช่วงนี้เครียดใช่ไหมฮะ
ก็เครียดอะเพราะว่ากลัวเพราะว่า อย่างตอนนี้เราเรียนจบไปแล้วค่ะแล้วก็เราจะมาสอบอีกทีนึงเนี่ยคือสอบวิชาเนี่ยก็คือตอนประมาณเดือนมกราซึ่งมกราก็จะเป็นช่วงเทศกาลคนอื่นเขามีความสุขไปเที่ยวกันใช่ไหม
เราสอบ
ขวัญก็จะแบบเกรงว่าเฮ้ยเราต้องสอบแล้วเราก็จะมีสอบใหญ่อีกก็คือช่วงเดือนเมษา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยขวัญก็เลยแบบกลัว
แต่ผ่านช่วงนี้ไปได้แล้วมันก็จะแบบลุล่วงเสร็จสิ้น
ก็ขอให้ผ่านละค่ะขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่า
ก็แปลว่า ปีใหม่เราไม่ได้ไปไหนเลย
อ๋อปีใหม่คือขวัญก็ตั้งใจทำบุญอยู่แล้วค่ะคือขวัญก็รับละครเวทีค่ะไปดูกันได้นะคะมหาชาติมหาบุตร
อืมละครเวทีข้ามอะไรนะสวดมนต์ข้ามปีใช่ไหม
ข้ามปีใช่สวดมนต์ข้ามปีอ่ะ
ปีที่แล้วเราก็เล่นนี่ หรือเปล่า
ไม่ใช่ โป๊ะเลย
<laughs>
ก็จะไปสวดมนต์ของข้ามคืนที่สนามหลวง
ยังไม่จำกัน
ใช่ คะ ยังไม่ทราบเลยค่ะก็ตอนนี้ทำงานต่างคนต่างทำงาน
อ๋อ
เขามีมาชวนไปไหนหรือเปล่าแกรมไปเขาดาวอะไรเงี้ย
ไม่อะค่ะก็คุยกัน ไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกเรื่องพี่อ้ายอะ
พอได้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ชุดน้องขวัญให้ด้วยนะคะ
ขวัญหมุนตัวเลยครับขวัญหมุนตัวหน่อยขวัญ